กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ฟีฟาย ใช่แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงผมเบาๆ คือทุกคนคือตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วเขาก็นอนกันหมดแล้วด้วย ผมไม่อยากจะไปรบกวนป้าข้างบ้านไง เดี๋ยวป้าข้างบ้านเขาตื่นมาด่าผมอีก <laughs> ใช่ เดี๋ยวป้าข้างบ้านเขาตื่นมาด่าผม ในโดรนมีอยู่หนึ่งตัวสองตัว เขาน่าจะลงบ้านแอลตรงนั้นอะเดี๋ยวผมลงตรงเขื่อนตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปยิงเขารอแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปขอฟาร์มของตรงนี้ก่อนนะ เอาเบอร์สี่ดาว โอ้โห จบเลย นี่แหละเหตุผลที่หลายๆคนไม่ชอบสุ่มทีมลงแรงกัน เพราะแบบนี้เนี่ยแม่งแยกไปคนเดียวแล้วก็แม่งกายอุ้ยนั่นไงคนสองคนอยู่วะถอยกันดีกว่า ดูปืนผมซะก่อน โอ้ เอ็ม สี่ ไม่มีของแต่งด้วย ผมไม่อยากจะบวกเท่าไหร่ เดี๋ยวไปฟาร์มกันดีกว่า เดี๋ยวกลับมายิง เจอกันตอนนี้ผมไม่ได้เรียนครบละชุบเพื่อนก่อน เพื่อนมึงห้ามตายนะไอ้สัตว์ นี่จะเป็นรอบชุบรอบสุดท้ายเลยไอ้เหี้ยกูดิโออะไรเนี่ยกูเพิ่งชุบเบอร์สี่เบอร์สามแม่งดาวอีกแล้ว โอ้โหชีวิตเชี่ยอะไรวะเฮ้ยหัวร้อนเลยไอ้เหี้ยแบบกูเนี่ยโคตรสิ้นเปลืองเหรียญกับพวกมึงเลยรู้ตัวไหมไอ้เหี้ยกูต้องมัวชุบพวกมึงเนี่ยพวกมึงรู้ตัวกันเปล่าเฮ้ยช่างแม่งอะฟาร์มต่อดีกว่าแม่งไม่มีคนเล่นด้วยเนี่ยวะทำไงได้เนาะต้องมาสุ่มทีมเอาเจอทีมแบบนี้ก็แม่งไม่ไหวทุกคนเรากลับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งเน็ตเขาปิงหรือเน็ตผมปิงครับทุกคน แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญตอนนี้ซ้ำไปก่อนโอ้ยไม่ไม่โดนเอาไอ้เหี้ยจิ้งเกียร์ลอยตั้งไอ้บอลไปก่อนคือสกิลดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ มันคือ skill ตัวละครอะไรครับทุกคน บอกผมหน่อยผมไม่รู้ แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ มันคือ skill ตัวละครอะไร ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ผมลนนะครับ ใช่ ตั้ง ice wall ตั้งสองลูกเนี่ย เดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องเจาะแน่นอนเลย จังหวะนี้กระทะโคโดคิง อืมกระทะผมนี่ดีจริงๆ กันได้แม่งทุกอย่าง พันยาแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาวิ่งต่อด้วยกัน หลังจากที่ผมได้หลบหลังก้อนหินไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยทำการสวน จังหวะนี้ผมจะสวนใจเย็น เจอผมสวนแน่ฮันแน่วิ่งมาแบบนี้ นี่ damage ไม่มีหัวเลยครับทุกคน แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคือ อะไรผมไม่รู้ แต่ตอนนี้ในบ้านผมในฝนตกนะทุกคน โอ้โห เพื่อน down อีกแล้ว อะไรในเพื่อนทำไมเจ้าขยัน down เหลือเกิน มันวิ่งมาแล้ว จังหวะนี้ โอ้เพื่อนยิง อืม จังหวะนี้ผมถอยก่อนละกัน โอ้โหกระทะผมช่วยชีวิต โอ้โหแบบ ทุกเม็ดกระทะเลื่อนๆกระทะผมไม่ดีจริงกันทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมกำลังวิ่งไปไหน ใช่แล้วผมกำลังจะวิ่งไปชุบเพื่อนอะไรไอ้เหี้ย แม่งตายกันสองคนมึงขยันตายกันอย่างวะเนาะ เดี๋ยวผมจะไปชุบเพื่อนนะทุกคน ตัดภาพไปตอนผมชุบเพื่อนเลยละกัน ไอ้เหี้ยมึงคนอสันตีน แม่งให้กูชุบตลอดเลยไอ้เหี้ย ถ้าพวกยังตายอีกนะ กูไม่มีเหรียญชุบพวกมึงเลยนะไอ้สัตว์ เออใช่ บางครั้งผมก็จะพูดคำหยาบนะ ต้องขอโทษด้วย พอดีมันติดปากนะ <laughs> แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่ไม่มีเหี้ยอะไรละ เอาจริงนี่ผมเทียบยังไม่ไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยไม่มัวแต่ชุบเพื่อนเนี่ยไอ้บ้า โอ้เพื่อนได้แล้วเหรอ กูไม่มีเหรียญชุบมึงแล้วนะไอ้บ้า แม่งไม่ชุบเลยเหี้ย ชุบมามึงก็แจกให้เขาไอ้เหี้ยอารมณ์อย่างกับกูชุบพวกมึงมาเขายิงไงบ้า แม่งไม่ชุบเลยเหี้ยแม่งไม่หาเหรียญชุบเลยนะ บอกเลย จังหวะนี้มีคนบวกกันข้างๆผมเลย ผมจะไปลอยมัน โอ้ไม่โดน จบแล้วชีวิต โอ้นั่นไง เราเจอแล้วอืม ไม่หัวเลยครับทุกคน ผมไม่สงสัยมากเลย คือแบบผมก็เล็งหัวนะ แต่แบบมันไม่ไม่เข้าหัวทุกคน ทำไมมันต้องล็อกตัวด้วยทำไมมันไม่ไม่ไม่ล็อกหัวให้ผมมาทุกคน โอ้โห ดูเขายิงผมนี่หมวกผมหายเลย ผมรับไม่ได้ ตั้งไอ้วอลก่อน โอ้โหปาระเบิดมาแบบนี้ รู้จักสเต็ปเลียไหมน้อง เดี๋ยวเจอพี่แน่ ตอนนี้พี่ขอถอยก่อนละกัน ตอนนั้นมีรถ มีรถ เดี๋ยวผม เอ้ย ใจเย็นดี อะไรกันเนี่ย จะยิงกันอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวผมจะเอารถขับเข้าวงแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากข้างหน้านั้นส้นตีนเยอะเกินไป ผมสู้ไม่ไหว เอาเพื่อนดาวอีกแล้วเหรอ โอ้โห ถามจริงเราชุบพวกนายมาเพื่ออะไรกันเนี่ย เฮ้ย เศร้าเลย แล้วไปไหนดีวะ โอ้แม่งข้างหลังก็จะยิงกูอยู่ได้ โอ้ ข้างหน้าก็เป็นเลดโซน โอ้จังหวะนี้ต้องทำไงดี ผมรู้ว่าผมทำไงอ่ะ ผมจะไปแอบใต้สะพานแล้วกัน เพื่อให้แรงผมลบน้อยที่สุด โอ้เลดโซนก็อยู่บนหัว ชีวิตเนาะ ยาก็ไม่ไม่มี หลบตรงนี้ละกัน โอ้ ข้างบนหัวผมนี่มีคนด้วยนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคือผมจะอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่ไปยิงเขา ดูเลือดผมซะก่อน โอ้โห ไปยิงกันไปก่อน สิบเก้าคน ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะทุกคน ผมจะแอบอยู่ตรงนี้นี่แหละ เฮ้ย รู้สึกมีคนโดดมา ใช่ไหม โอ้ ผมไม่เห็นนะทุกคน ขอโทษด้วย เฮ้ย นี่แหละเป็นเหตุผลที่หลายๆคนไม่ชอบสุ่มทีมเวลาลงแรง ใช่แล้ว แต่นี่ผมมาสุ่มให้ดูไง ดูดิเท่าไหร่ บวกสี่อะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดใจเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ